นะครับกิ่งคอตะเคียนในสวยแบบนี้เลยรายการที่สิบเก้าตรงนี้ นี่ครับรายการที่สิบเก้าสวยแบบนี้เลย
อ้าวไรเหรอ
นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย
รับเลยคะ
นี่ครับถ่ายแบบนี้เลยนะครับ
คะ สองฟอง ไม่ใช่คำถามอ่ะ
นี่ครับ
สามฟองห้าสิบ
สวยๆแบบนี้เลย มีกิ่งกิ่งเสมาของชัดนะครับตรงนี้ รายการยี่สิบพระกิ่งคอตะเคียนองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ก็ครบแล้วสองยี่สิบรายการที่นำมาให้พี่ชมกันในวันนี้พี่ที่ท่านไหนสนใจอยากรู้ไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ พระทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับสำหรับคทาแหล่งรวมพระบ้าน อีพีนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน
น้องเก็บยังอ่ะ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เก็บอ่ะถ้าเก็บเลย